บาเลสตาเรียบร้อย 130,000ป้าบโอ้โหเรียบร้อยป่าฟ้าตายโดนผมแน่รอบนี้เล่นขั้นการ์ดให้กับเมอร์ลินมาแล้วก็ใช้เมอร์ลินปั่น sprint ไป เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปมาอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับก็เป็นตัวละคร Festival ตัวที่ 5 ของเกมนี้เลยนะกับน้องเมอร์ลินโลลิตัวนี้นะครับน้องเป็นตัวละครที่น่ารักมากและช่วงนี้ก็ยังเป็น meta ด้วยแถมจัดทีมง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามี skill passive อะไรบ้าง ก็ขอบคุณนะครับคุณธนพรด้วยนะฮะที่ส่งรหัสมาให้ผมรีวิวนะซึ่งคุณธนพรบอกว่าลูกเขาชอบมากนะช่องนี้ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามผมมานะ แล้วในคลิปนี้รหัสของพ่อน้องก็อยู่ในมือของพี่แล้วนะครับที่จะขอบอกเลยว่ารหัสของพ่อน้องวันนี้ต้องเป็นตำนาน มาอยู่ในมือของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นรหัสที่ OP แน่นอน
Okay.
เดี๋ยวคลิปในวันนี้จะเอาน้องเมอร์ลินไปถล่ม PP กันนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปดู passive แล้วก็ skill กันก่อนนะ ก็มาที่ตัวละครนะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับน้องเมอร์ลินโลลินะเป็นท่าสีเขียวนะตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวละครน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นสาย damage นะครับเป็นสาย damage ที่เล่นกับทีมไหนก็ได้ คล้ายๆกับป่าเขียวแล้วก็ป่าฟ้านะครับคือเล่นกับทีมไหนก็ได้ แล้วก็เป็นตัวที่ว่ากันว่าเป็นตัวที่มาแก้ทางทีมของ Assault Mode ด้วยแล้วก็มาแก้ทางป่า The One ด้วยนะครับตัวนี้นะ skill แรกของน้องเนี่ย เป็น skill ประเภทโจมตีเดี่ยวนะครับที่ขั้นแรกจะโจมตีเดี่ยว 190% นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ Power Strike ก็คือว่าจะไม่สนอัตราทนทานของอีกฝ่ายนะครับเป็น skill เดียวกับ skill 2ของซาริเอลนะครับนะ skill นี้ แล้วก็จะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ 475% เลยนะครับแรงมาก skill 2เป็น skill ประเภท debuff นะครับที่ขั้นแรกเป็นตีหมู่ 110% นะครับแล้วก็จะ debuff เอฟเฟกต์ติดเชื้อ1 turn นะครับเอฟเฟกต์ติดเชื้อเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถ heal ได้จะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะครับ1 turn นะ แล้วก็ skill นี้จะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ขั้น3นะครับ 280% แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ติดเชื้อ2 turn นะครับก็ยาวๆไป อีกฝ่ายจะไม่สามารถ heal เลือดได้จะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะครับ2 turn นะ ถ้าอีกฝ่ายโดน skill นี้เข้าไปแล้วก็ตามด้วย skill 1เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บนะครับเพราะว่ามัน heal เลือดไม่ได้ไง skill 1ของเมอร์ลินก็แรงแล้วนะครับแถม heal เลือดไม่ได้จาก skill 2อีกเนี่ยโอ้โหอีกฝ่ายนี่คือโดนนะครับโดนแน่นอน โอเค ulti คือการตีหมู่นะครับ 400% เลยแล้วก็จะสร้างโล่นะครับ 5% ของ damage ที่ทำได้ซึ่งโล่เนี้ยจะป้องกัน damage ทุกอย่างนะครับแล้วก็จะไม่นับเอฟเฟกต์พิเศษพวกโจมตีที่แบบอัตราโจมตี3เท่าอะไรเงี้ยจะไม่นับนะครับก็คือคล้ายๆกับโล่ของอลิซาเบธที่เป็นตัว Fest อะคล้ายๆกันเลย passive Passive นี่ก็คือ passive ที่ค่อนข้างโกงนะ เพราะว่าตัวของน้องเมอร์ลินเนี่ยใน turn อีกฝ่ายนะครับ อีกฝ่ายตีมาจะมีความเสียหายไม่เกิน 40% ของ max เลือดของน้องนะฮะ แล้วก็จะเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น crit damage critical โจมตีนะครับ ทุกอย่างที่เป็นค่าโจมตีนะครับ จะเพิ่มขึ้น 1% ต่อ 4% ของเลือดเมื่อใช้ทักษะ ซึ่งตัวของเมอร์ลินเนี่ยเมื่อใช้ skill จะเพิ่ม stat ที่เกี่ยวข้องกับโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 25% นะครับ เยอะมาก ก็เป็น1ส่วน4ของเลือดนะครับ เยอะนะ เป็น passive ที่ค่อนข้างโกงนะ เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยจะไม่โดน damage แบบแรงๆนะครับ จะลดลง 40% ของ max เลือด ส่วน base stat ของน้องเนี่ยโจมตีจะอยู่ที่อันดับ 14 ของเกมนะครับ ป้องกันอยู่ที่ 72 แล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ 11 ก็ถือว่าเป็น base พลังที่ค่อนข้างจะปานกลางนะ แล้วก็มีโจมตีออกไปทางสูงนิดนึงนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับทีมไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเล่นกับตัวเอง คือเก่งได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่ง skill อื่นๆนะ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไปลงบอสเทาได้นะครับ เอาไปฟาร์มพวกปีกได้ คือลง Solo team ได้ถึงระดับ Hell เลยนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันมี skill หนึ่งที่แรงมาก ก็ไปลง Raidboss เทาได้ง่าย ๆเลย ส่วนทางด้านอุปกรณ์เนี่ยก็ใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันนะ นี่นะครับตามนี้ ซึ่งก็จะมาแนะนำ2เซตนะครับ เซตที่2เนี่ยเป็นเซตของเลือดแล้วก็ crit damage ก็เป็นสายยืนนานนะเซตที่ 2 มานะครับ เดี๋ยวเราไปลง PP ให้ดูกัน 2 ตาแล้วกันนะคลิปนี้ ซึ่งส่วนตัวนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดต่อนะ ส่วนของกาชาน้องเนี่ย แต่ว่าขอเก็บเพชรก่อนแล้วกันนะ โอเคไป เราก็ไปลง PP ให้ดูกันดีกว่า บอกเลยว่าของจริง ก็จะไปลงแบบนับของรอบหนึ่งแล้วก็ลงแบบไม่นับของรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ2รอบนะวันนี้ แล้วก็ทีมที่ผมใช้เนี่ยเป็นทีมนี้เลยนะ ก็จะมีน้องอลิซาเบธนะครับเป็นตัวกลางโล่เป็นตัว support นะ มีน้องเมอร์ลินเป็น damage เกาเทอร์แดงเป็นตัวเลื่อนขั้นการ์ดนะครับ แล้วก็มีป๋าเป็น damage สำรองนะครับในช่อง 4 ส่วนอาหารผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีแล้วกันนะไปโอเคมา ตาแรกนะ เจอทีมป่าฟ้าซาเลเอลแล้วก็เกาเทอร์นะครับ อีกฝ่ายเริ่มก่อนด้วย โอ้โห ของจริง มาเลื่อนขั้นการ์ดมา เลื่อนขั้นการ์ดแบบหมู่ชัวร์ใบมาด้วยนะ โอ้โห ออกมาก็ใบเลยแหละ เราก็จะรวมการ์ดมานะครับ แล้วก็ขอเลื่อนขั้นการ์ดให้กับเกาเทอร์ อ่ะ เกาเทอร์ แล้วก็ใบไป ฮึบ ขอฮึบหน่อย แล้วก็ฮึบมั่ง ขอใบบ้าง ใบมาใบกลับไม่โกง มาใบต่อหรือเปล่า ตีแค่เลื่อนขั้นการ์ดมาสลับการ์ดมา ผมคิดว่าเกาเทอร์เขาไม่น่าแรงนะ เราก็ใช้น้องเมอร์ลินของเราเนี่ยแหละ มาปั่น spin ไป แล้วก็จิ้ม แล้วก็ขอจิ้มอีกทีหนึ่ง จิ้มยับยับ มาจิ้มหน่อย
怖いか？
ปึ๊บ อีกทีนึง
怖いか？
ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยป่าฟ้าตาย เจอมานาบาเลสต้านะครับโคตรแรง อีกฝ่ายน่าจะ ulti เกาเทอร์ยับยับบอกเลยนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าตายนะ ulti เกาเทอร์เนี่ยulti มาชัวร์ โอเค จัตตี้โฟ ปุ้ง ครึ่งหลอด โดนไปครึ่งหลอดจาน แล้วก็ตีมา ซาเอลก็หมุนโอ้โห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 แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่เพื่อน แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้ก่อนไปนะครับ play safe แล้วกัน ไปหน่อยแล้วกัน นี่แหละไปยับยับและบอกเลย โอ้โหแต่ว่าการ์ดเมอร์ลินไม่ขึ้น มันจบแล้วนะคิน การ์ดเมอร์ลินไม่ขึ้นเลยอาจารย์ ถามจริง เลื่อนขั้นการ์ดมา ผมก็จะเปิดโล่มานะเปิดโล่ไปก่อนนะครับ play safe ไป แล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับตัวของน้องลิศนะครับ stun นะ แล้วก็ stun ซาเลเอลไป1 turn เปิดโล่มา
どうして
โดสเตะมาก่อน
どうし
ชึบเต็มหลอดแล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดแล้วก็ stun ไปยับยับ
諦めるのはまだ早いです。
ขอ stun ยับยับหน่อย1 turn ไปก่อน1 turn ไปก่อน ในสุดการ์ดก็มาสักที <laughs> รอมานานมากแล้ว นะ Lightning ครึ่งหลอดสะท้อนกลับไป ตีมาอีกสะท้อนกลับไป สะท้อนกลับไปสะท้อนกลับไป อีกฝ่ายบอกเลยว่าโดนผมแน่รอบนี้เลื่อนขั้นการ์ดให้กับเมอร์ลินมาแล้วก็ใช้เมอร์ลินปั่น sprint ไปเอ้า ยอมแพ้ไปเลยนะครับเป็นไงพี่บอกแล้วว่ารหัสของพ่อน้องอะมาอยู่ในมือพี่อะ มันต้องเทพ โอเคเมื่อกี้ก็เป็นตาแรกนะของการลงแบบสามัญนะครับเดี๋ยวเราไปลงแบบชั้นสูงกันบ้างนะฮะก็นี่เลยทีมเดิมนะ ไป มานะครับตาที่2นะจะเจอทีมอะไรนะรอบนี้ เป็นทีมป่าฟ้าเดลิแดงใช่ไหม เราก็ใช้นี่เลยนะครับเลื่อนขั้นการ์ดมา แล้วก็ใช้เมอร์ลินเนี่ยปั่น sprint ไปนะครับ นี่ แล้วก็ไป มา double mana fusion ไปก่อน ฮึบ
これはどうだ。
ปืดขอปืดหน่อยแล้วก็ไปมานาบาเลสต้าอีกทีนึง
怖い。
ไอ้ยังโอ้ยอย่างชอบอีกฝ่ายนี่คือเงิบ เจอจิ้มไปทีนึงนี่คือเงิบ มาเพื่อน อ่ะเลื่อนขั้นการ์ดใบมาหรือเปล่านะอีกฝ่ายเลื่อนขั้นการ์ดได้กับใคร เลื่อนขั้นการ์ดแบบหมู่ด้วยแล้วก็ใบมาใช่ไหมอ้าวตีโอ้โหตีเมอร์ลิน แต่ก็นี่แหละนะครับตามนั้นนะเมอร์ลินเป็นตัวละครที่มี passive ที่ป้องกันตัวเองไง ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ตายนะครับทีเดียวนะ ขอหมุน spin เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จิ้มไป มา Double Mana Fusion นะ ฮึบ
これはどうだ。
เปี้ยงหมุนอีกทีนึงแล้วก็จิ้มไป
怖い。
บาเลสต้าปึ้ง <laughs> จิ้มทีนึงนี่คือมีร้องอะนะครับแรงมาก feeling ก็จะเหมือนกับตัวของซาริเอลอะแรงไหมล่ะนะครับไอ skill 2ของซาริเอลอะ skill ตีเดี่ยวอะแรงโคตรนะ ก็ใช้นี่เลย มาอย่างนี้ก่อนนะรวมการ์ด แล้วก็ stun เกาเทอร์นะ แล้วก็ใช้เกาเทอร์อ่ะป้ายไป
諦めるのはまだ早いです。
stun ไปก่อนนะ play safe แล้วก็ปืดไปโอเค turn นี้ก็เดี๋ยวใช้ ulti ของเกาเทอร์ไปก่อนนะแล้วก็ขอลองอย่างนี้หน่อยนะครับรวมการ์ดมา แล้วก็ใช้เมอร์ลินเนี่ยจิ้มไปตายไหมอยากรู้นะครับมา ulti ไปก่อนนะ ฮึบ จาตี้โฟเปี้ยงแล้วก็จิ้มไปขำๆ ก็จบแล้วแหละนะครับตานี้นะ
怖い。
ฮึบ โบะ เรียบร้อยนะครับตานี้
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
ดูดิ น้องน่ารักมากๆนะ เดี๋ยวผมลงอีกสักตาแล้วกันนะครับชอบนะ ซึ่งตาเนี้ยผมจะลองอย่างนี้ดูนะครับเอาตัวออกทั้งหมดเลย ลองดู อยากรู้ว่าลง Solo เป็นไงเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ rank Gold ไง มันแบบเจอแต่ทีมที่แบบว่าก็ไม่เท่าไหร่อะครับ ลง Solo ไปเลยนะจังหวะนี้ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะ เอ๋ยมาแล้วโอ้โหจานได้ดิครับ เจอทีมอย่างนี้ก็ได้ดิครับผมอุตส่าห์ลง Solo แล้วนะก็ยังมาเจอทีมอย่างนี้นะฮะ ก็ได้ดิครับปั่นไป อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
これはどうだ。
พี่นี่อย่างชอบเลยว่ะ คือไอ้เซาโหมดก็ลง Solo ได้นะครับผมเลยอยากรู้ว่าน้องเมอร์ลินจะลง Solo ได้หรือเปล่าไง ก็มาลองดูกันนะฮะ มา อีกฝ่ายเป็นทีมเจาะเกราะด้วยทีมนี้ เป็นทีมที่เท่มากๆเลยนะ debuff มานะครับ แล้วก็ลิเลียฟ้าก็ตีมาลิเลียฟ้าก็ตีมา สาดมาแล้วโอ้โหแรงนะถือว่าแรงนะ ผมก็จะปิดฉากตัวของดัสมันฟ้าเลยแล้วกันนะครับมันอยู่ไม่ได้แล้วแหละนะจิ้มไปเลย ขอจิ้มหน่อยแล้วกันมานาบาเลสตาเรียบร้อย 130,000 ดัสมันฟ้าตายไปเลยเป็นไงอีกฝ่ายอึ้งดิ เจอทีมนี้เข้าไปอึ้ง มีน้องเมอร์ลินโลลิตัวเดียวด้วยเป็นไง ตีมาดิครับ ตีไม่เข้าหรอกครับนะ ก็จะใช้ ulti ไปเลยนะจังหวะนี้เขาเรียกว่าไม่เอาเปรียบมันไงลงแบบ rank Gold เนี่ยแต่ว่าฝีมือของผมมันระดับพระเจ้านะ ก็นี่แหละนะครับ Solo ไปเลย
ついに終わりの時が来たようだ。
นี่280,000แต่ว่าโดนตัวของ debuff ของตัวดัสมันฟ้าอยู่นะครับเมื่อกี้ก็เลยเกาะก็เลยหายนะ เขาก็ฮิวมา ฮิวยับยับอีกฝ่ายฮิวยับยับ
今。
ลดเกณฑ์ ulti 1ลูกลดเกณฑ์ ulti 1ลูก ก็รู้เรื่องดิเพื่อน เราก็จะใช้ skill ของเมอร์ลินนะครับจิ้มไปเลยนะปะขอจิ้มหน่อยแล้วกัน อ่ะแรงๆปะ จิ้มหน่อย
怖いぞ。
ฮือ <laughs> 65,000ลิเลียฟ้านี่คือตาย เขาก็ buff มานะครับ buff โจมตีนะครับแล้วก็
ケブラール。
โนเบสนะครับอิสตินยิงมา ผมจะใช้ skill นี่เลยนะครับมา
怖い。
บาลิสต้า55,000
黙って、じきに終わるから。
ตีมา ยังก่อนยังก่อนยังก่อนเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเจ็บนะ มันเจ็บมากๆเลยอ่ะตีไป ulti ไป ขอเบิ่มเบิ่ม
ついに終わりの時が来たようだ。
เมอร์ลิน นี่ไงเรียบร้อย 210,000เป็นไง เป็นไงบ้างน้องๆ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
น้องเมอร์ลินของพี่ ก็คือแบบอ่อนให้เขาไง ไหนๆแล้วก็ลงแบบ rank Gold แล้วนะครับก็อ่อนให้เขาหน่อยนะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างทุกคนนะทีมนี้นะครับทีมของน้องเมอร์ลินแล้วก็ตัวของน้องเมอร์ลินโลลิเป็นยังไงกันบ้างนะ ตัวน้องก็เป็นตัวละครที่เล่นกับทีมไหนก็ได้นะครับคล้ายๆกับป่าฟ้าแล้วก็ลอสเวนนะครับคือเล่นกับทีมไหนก็ได้ไม่มี fix ทีมนะอยู่ที่แต่ละคนจะจัดทีมนะครับก็ตามนั้นนะซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะเปิดต่อนะครับกาชาถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือกด subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม